สวัสดีนักเรียนผู้มีใจใคร่เรียนภาษาขืนตั้งหลาย มากันนี่มาปอบทบกันในวิดีโอลำดับที่สามเฮาที่เห็นสังก้อยๆเฮาเปิดเข้ามา หลักสูตรที่เฮาดาวน์โหลดมาแล้วนั้น เปิดเข้ามาแล้วมาตีหน้าอืมสี่สิบหกอะวันนี้เฮาที่มาว่าถึงเปลี่ยนจนะหะนำเปลี่ยนจนะหะนำคือเปลี่ยนจนะเสียงต่ำแล้วก็เอาหะมานำตั้งหน้ามันคือมันกลายไปเป็นเปลี่ยนจนะเสียงสูงอ่ะมาตัวไปจอมกันค่ะหะนำงะเปลี่ยนงะอันนี้ก็เหมือนภาษาไทยค่ะนักเรียนทั้งหลายการว่าเอาหอหีบใส่วันตังงองูก็ตัวนั้นที่กลายเป็นตัวเสียงสูงไปจากเสียงต่ำกลายเป็นเสียงสูงไปเพราะฉะนั้นเสียงสูงมีประโยชน์ในการติดที่เฮ็ดให้มันเป็นกู่เสียงต่ำย้อนเปิดเปลี่ยนจนะเสียงต่ำเปลี่ยนจนะเสียงสูงน่ะมันกู่ไกลมันอ่ามันกู่กลับกันมีกะก็ต้องมีกะมีคะก็ต้องมีคะเพราะฉะนั้นมีหะเอ่อมันมีหะแล้วมันก็ต้องมีหะเหมือนนี่คราวนี้มันมีงะมันมีเสียงต่ำแต่มันมีเสียงสูงมันมีงะก็ต้องเอาเปลี่ยนจนะเอาหะเนี่ยมานำหน้างะแล้วก็กลายเป็นตัวเสียงสูงไปมาเอามาตัวเปลี่ยนจนะหานำตีเอ่อนำไปหน้าตัวเสียงต่ำแล้วกลายไปเป็นเสียงสูงมาเห็นไปจบกันเปลี่ยนจนะหะนำหะนำงาเป็นงาหานำยาเป็นยาหานำนาเป็นนาหานำมาเป็นมาหานำยาเป็นยาหานำราเป็นลาหานำลาเป็นลาหานำวาเป็นวาอันนี้เป็นเปลี่ยนจนะหานำอ่ะต่อไปมาตัวสระแปดตัวสระแปดตัวนี้ใจในภาษาปาลีการใจภาษาปาลีการอ่านภาษาปาลีนั่นเฮาที่มาวาดแห่งกำหนึ่งอันนี้ก็เห็นไปจอมตุปีว่ากันสระแปดตัวอะอาอีอีอุอูเอโอคือมีตัวเสียงปอดเสียงยาวเสียงปอดเสียงยาวเสียงปอดเสียงยาวสี่กูอะอาปอดยาวอีอีปอดยาวอูอูปอดยาวเอโอปอดยาวมีเสียงปอดเสียงยาวเสียงปอดเสียงยาวสี่กูเพราะว่าสระแปดตัวใจในภาษาปาลีเป็นส่วนหลายกันว่าตุปีว่าไว้แล้วก็เปิดวิดีโอแทงกำหนึ่งนะมาตัวอ่านลืมไปลืมมาจันไปจันปอกได้ตุปีที่ว่าหลายปอกเพราะว่ามันที่เสียเวลา เอาละกำนี้มา เฮามาตัวยไม่สระภาษาขืน กันเป็น เอ่อภาษาไทยเฮาก็ที่ว่าสระ นะสระกำภาษาขืนเฮาก็ไม่ก็ได้สระก็ได้เหมือนกับว่าห้องไม่เหมือนกับก็ห้องสระได้เหมือนกัน ตุปีก็เลยห้องจอมกันไปกำเดียวค่ะไม่สระภาษาขืน มีสังก้อยๆเฮามาเห็นไปจอมกัน ติตุปีใส่กะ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 ไว้เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากกะ ไปเป็นคะเป็นกะเป็นข้าเป็นง่าเป็นจ้าได้สิ่งๆแต่ใส่กะนี่เปิดหัวมันเอามาตั้งตัวเปลี่ยนจนะตัวหนึ่งก้อย อันนี้ไม่กะ ไม่กา ไม่กี้ ไม่กี ไม่กือ ไม่กือ ไม่กู้ ไม่กู ไม่เก ไม่เก๋ ไม่แกะ ไม่แก ไม่โก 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 ไม่โกอันนี้เสียงเหมือนกันในภาษาขืนเอ่อมันเปิ่งกันแตกต่างกัน ไม่โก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 เสียงเหมือนกันแต่เตรียมต่างกันแล้วก็มีตีใจเปิ่งกันไป เขาก่อยเข้าไปสู่ใน การใจที่ลึกล้ำไปในบริเวณปลายหน้า ไม่ก็ไม่กอ ไม่เกือไม่เกือ ไม่ไก่ไม่ไก่ย่าไม่เก๋าไม่กำ ไม่กำมะไม่กิงไม่กัง ไม่กังไหล อันนี้ไม่กังตอมไม่กังไหล ไม่กายไม่กาวไม่กิ้วไม่ก้อยไม่กุยไม่แก้วไม่กืยไม่เกวไม่โกยไม่เกย อันนี้เป็นสระ ภาษาขืนนักเรียนไปฝึกอ่าน คือมันจำได้แล้วก็ฝึกเตรียมจอมนะเตรียมไปอ่านไปเตรียมไปอ่านไป คือมันจำคือมันจำ แล้วก็บทเรียนต่อไปเนี่ยเขาที่เอาไม้เนี่ย ไม้สระเนี่ยตึงเปลี่ยนจนะที่เขาเรียนผ่านป้นมาในบทที่แล้วนั่น เขาที่มาป้องกันคือกลายเป็นเสียงสืบต่อไปในบทเรียนปลายหน้าสำหรับ เอ่อบทเรียนอันนี้ก็ที่ ไว้กันนี้แล้วก็ทบกันใหม่ในบทเรียนลำดับที่สี่สืบไป วันนี้ก็ขอไว้กันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ